ชุมชนบ้านศาลาดินเกิดขึ้นมาว่าเพราะเรามีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมก็คือปัญหาคูคลอง เราจึง ไปทำในเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมก่อนโดยการฟื้นคลอง พอฟื้นคลองเสร็จปุ๊บก็ตั้งเป็นกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านศาลาดิน เพื่อให้คนทุกคนเนี่ยเกิดการตระหนักรักคลอง ก็ทำในเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็มาทำในเรื่องของเศรษฐกิจก็คือทำในเรื่องราวของท่องเที่ยว แล้วก็ชูโรงนะในเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องวัฒนธรรม เรื่องราวของกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องราวของเครือข่ายและรวมกลุ่มพี่น้องในชุมชนเนี่ย มาทำเป็นกลุ่มแล้วก็ทำเป็นฐานเรียนรู้ต่างๆ ทำในเรื่องราวของฐานเรื่องการแปรรูปข้าวซึ่งเราทำนามาทั้งชีวิต แล้วฐานที่สวยมากก็คืออีกฐานนึงก็คือฐาน เรียกว่าสวนกล้วยไม้
ฟักข้าวมีประโยชน์ หลายสถาน เชิญรับประทานให้หมด จะสดใส เชิญท่านซื้อผลิตภัณฑ์ของฉันไป ฉันขอให้มีสุขทุกท่าน เลย
จากการสืบค้นประวัติศาสตร์ในบริเวณนี้เนี่ยนะครับ บริเวณนี้เรียกว่าตำบล ศาลานกกระจอกนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงเรียกว่าศาลานกกระจอกเพราะว่าเราไปเจอแผนที่ในสมัยรัชกาลที่6นะครับก็เขียนว่าบริเวณนี้เรียกว่าบ้านศาลาด่านนะครับศาลาด่านหรือศาลาด่านภาษีซึ่งไปสอดคล้องกับนิราศพระปฐมนะครับของหลวงจักรปาณีฤกษ์นะครับหรือว่ามหาฤกษ์พูดถึงศาลานี้ที่เป็นศาลาที่7นะครับ ย้อนไปนิดนึงก็คือว่าตอนที่ขุดคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยมันจะมีศาลา ทุก4 กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นมี7ศาลาบริเวณศาลานกกระจอกนี่คือศาลาที่7นะครับศาลายาคือศาลาที่6นะครับ บริเวณศาลาที่7เนี้ยที่เราเรียกว่าศาลานกกระจอกเพราะว่าหรือศาลาด่านภาษีเนี่ย เนื่องจากว่าตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ใกล้ปากคลองมหาสวัสดิ์ก็จะเป็นที่ในการเก็บภาษีปากเรือ เวลาเรือที่จะเข้าไปกรุงเทพต้องผ่านที่ตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อผ่านตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะต้อง เสียภาษีขาเข้านะครับ ต่อมามีการยกเลิกด่านภาษีนี้นะครับตรงด่านนี้แหละก็เลยกลายเป็นด่านร้างนะครับนกกระจอกก็มาทำรัง ก็มีความรู้สึกว่า เราน่าที่จะมีแหล่งเรียนรู้นะครับทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมคติชนวิทยาเนี่ยที่เกี่ยวกับพื้นที่นี้แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง สำหรับใครนะครับที่แวะมาเที่ยวชมนะครับที่ตลาดน้ำบ้านสารดินแล้วนะครับก็ สามารถที่จะแวะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เรือนมหาสวัสดีได้นะครับเรา เป็นเครือข่ายแล้วก็เดินทางมาไม่ยากเลย
ธ.ก.ส. ร่วมยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ